เป็นอะไรกับคุณซุปฮะ
<laughs> ใช่ลูกพี่ซุปป่ะไม่ใช่นะคะก็วันนี้มาโชว์อะไรลูก
คล้ายมากเลย ไม่ใช่ไม่ใช่
มาโชว์วาดรูปแนวสามมิติครับ
โอ้โห มีแตงโม
มีเป็นถ้วยแล้ว
มีถ้วย
นี่คือแบบที่น้องต้องวาดครับโจทย์นี้เดี๋ยวเราจะมีกำหนดเวลาให้น้องวาดภายในเวลา2 ชั่วโมงครับจะมีผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งชื่อว่าคุณแมรี่
อืม เอาเหรอ ได้นะใครอ่ะ
เอ้ย
หมา
แมรี่มีงงๆครับ
เออเออคงสับสนนะเนาะ
คุณแมรี่ครับไปซ้ายหรือขวาครับ
แม่รีบกินข้าวยัง อ๋อตัวไหน
ชอบเสื้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนากรแก้วกำเนิดพงศ์ชื่อเล่นชื่อ Google ครับอายุ8 ขวบครับ
โอ้โห
เป็นอะไรกับคุณซุปฮะ
<laughs>
หรือลูกคุณซุป
ที่เขาแบบว่า
ลูกพี่ซุปเก็บไว้หรือเปล่า
เอาเหรอเอาลูกมาออกวันนี้
เอาลูกมาออกเชื่อ
ใช่ป่ะใช่ลูกพี่ซุปป่ะ
หน้าคล้ายมากเลย
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเค
โอ้ ทำไมถึงชื่อ Google เคยถามคุณพ่อคุณแม่ไหม
ไม่เคยครับ
โอ้เขาเกิดมาในยุคนี้นะเป็นพวกเราเนี่ยชื่ออะไรหอยเงาะต๋องดูสิ
ไฮ ไฟ ชื่อไทยๆมาก
ไกลแต่คำว่า Google มากเลย Google วันนี้มาโชว์อะไรลูก
มาโชว์วาดรูปครับ
มาโชว์วาดรูปโอ้โหทำไมถึงอยู่ดีๆมาฝึกวาดรูปได้คะลูกไปได้แรงบันดาลใจจากไหนลูก
คือ ก่อนหน้านั้นเรียนเปียโนแล้วไม่ค่อยชอบเลยไม่ได้เรียนแล้วแล้วก็มาเรียนศิลปะเนี่ยแหละครับ
อ๋อชอบวาดแนวอะไรคะ
แนวสามมิติครับ
อืม
โอ้โห
เฮ้ยเหมือนที่เราเคยเห็นในโซเชียลมาที่เป็นภาพอ๋อ้
โอ นี่ไงข้างหลัง
เอาแบบนี้ใช่ไหมฮะ
โอ้โหอันนี้ตอนนี้หนูฝึกนานยังลูกวาดรูปนี้ได้เนี่ย
คือเป็นช่วงแรกๆที่เรียนศิลปะครับ
อ๋อ
แล้วก็เริ่มวาดรูปนี้ครับ
โอ้
อ่าฮะ
นี่
แล้วก็ใช้เวลาวาด2 ชั่วโมง
โอ้นี่มาแล้ว
นี่แตงโม
อืม
มีแตงโม
ครับ
โอ้โหอันนี้เริ่มชั้นเชิง
มีเป็นถ้วยแล้ว
มีถ้วย
เก่งมากลูกเก่งมาก
เออเก่งนะเก่งนะเออ
ใช้เวลาไม่นานด้วย
เด็กแค่นี้เอง
พรสวรรค์แล้วล่ะ
แล้ววันนี้มาโชว์ความสามารถวาดรูปให้พวกเราความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
สีไม้ครับ
สีไม้
อืม
ปกติใช้สีอะไรลูก
สีไม้
อ๋อก็คือเอาไปต่อ
ครับ
เอาเหรอ
ยอดใช่ไหมคะ โอเค งั้นวันนี้เต็มที่เลยนะ
ครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
มา
กูเกิลสวัสดีลูก สวัสดีครับเราใส่แว่นเหมือนกันนะเลยทำให้คนเข้าใจผิดนะจริงๆไม่ได้เป็นพ่อลูกกันครับเราเป็นพี่น้องกัน
โอ้ย
นะอายุห่างกันไล่ๆสัก 2-3 ปีได้ไหม
มีคิดมีคิด
คิดหนักเลยหน้าคล้ายกันใส่แว่นเหมือนกันแต่ฝีมือเขาล้ำกว่าผมเยอะ
ใช่
เดี๋ยวจะให้ดูทักษะความสามารถในการวาดภาพของ Google Google ลูกเดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วโชว์กรรมการหน่อยนะลูก ทีมงานครับอุปกรณ์ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงครับ Google ลูกในเงี้ยเขามีสีเยอะเลยเดี๋ยวพี่ซุปจะเดินไปให้กรรมการเลือกท่านละ1แท่ง สีอะไรก็ไม่รู้เลยแล้ว Google ต้องใช้ สี3แท่งเนี่ย สร้างสรรค์งานขึ้นมา1ชิ้น ได้ไหมลูก ลองดูนะ ท่านการเดี๋ยวเรามาเลือกกัน
ให้ผมเลือกก่อน
พี่เลือกก่อนเลยครับ
เอ๊สีฟ้าก็ดูสวยงาม สีเหลืองก็ เอางี้ดีกว่าเอาพื้นๆหลักๆเลย
ครับ ครับ
ผมเอาสีเขียวไม่ดีกว่า สีดำดีกว่า
อีกนิดเดียวผมจะให้อีก2ท่านช่วยเลยครับครับ
ทำไมอ่ะ
เปลืองเวลาเปลืองเวลารายการ
ผมต้องการ
airtime ต้องการ
airtime
airtime เข้าใจโอเคหนึ่งแท่งครับ
โอเค โอเค
คุณพ่อครับ
เลือกจาก inner เขาสีดำ
สีดำครับ
งั้นเราก็สีขาวค่ะ
โอ้โหนี่ตรงข้ามเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
ตรงข้ามเลยนะขาวดำ
แล้วน้องจะวาดออกมาเป็นอะไรเนี่ยถ้าเกิดไม่เป็นดำกับขาวเราก็คิดเอามาแต่ไม่ได้คิดถึงเด็กเลย
ของผมคงไม่เลือกสีเหลืองสีส้มสีฟ้าหรอกครับแต่ว่าพอจะมีสักกล่องไหมฮะ
ครับ
โอ้โห
ทีมงาน มีลูก2คน
ครับ
เดี๋ยวเผื่อให้เป็นน้ำประวาน
ครับผม
พี่เดินสายนี้เลยเหรอ
ครับสายขออ่ะ
คือเป็นเรื่องลักษณะความสามารถ Google แต่พี่ขอให้ลูกพี่
ใช่ครับ
ทีมงานเดี๋ยวดู
เด็ดขาด
ไอ้นี่ไม่ได้ออกรายการเรามันออกมาขอของให้ลูก
ขอ คือเห็นแล้วอยากได้
ครับครับ
เมื่อกี้สีดำสีครูสีขาว
ครับ
ผมขออันนี้เป็นสีเทาแล้วกันครับ
สีเทาพี่ชี้เลยครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่สีเทานี่ครับ
แท่งนี้นะฮะ อันนี้นะครับ3แท่งนะลูก เชิญลูก โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยลูก
เดี๋ยว
ยังไม่ได้
โอ้โหยังไม่ได้อะไรเลย
ขีดเดียวเท่านั้นเองเมื่อกี้
โอ้ย ความรู้สึก impressionist
เดี๋ยวให้กรรมการชมภาพจากจอครับตัดสลับให้ดู
ครับ
เหมือนเขาวนๆอะไรสักอย่างตอนนี้ครับ เดากันน้องจะวาดรูปอะไรครับ
กบ
สไมลี่
สไมลี่อ่ะ
กบ
กบครูครับ
กะโหลกไป
กะโหลก
<laughs>
มีใครใกล้เคียงไหมลูก น้องใส่หัวครับ
ไม่มีไม่มีเลย
จริงๆคำว่าสามมิติที่ว่าเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกว่ามันไม่ได้แบนครับแล้วมันจะมีความรู้สึก
อ๋อแสงเงา
คล้ายๆภาพนั้นคือภาพจริงด้วย เราจะรู้สึกแบบนั้นนะครับ
ความนูนความมิติเนาะ
แต่ดูเป็นสไมลี่จริงๆนะดูเป็นเหมือนยิ้มนะ
ใช่ ผม ดูสไมลี่
เริ่มเห็นหรือยังฮะว่ามีส่วนคล้ายอะไร
ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ ดูไม่ออกครับ
เงาะ
ฮะ
ห
ไหม
รือแสงเงา
น่าจะแสงเงานะ
เสร็จแล้วค่ะ
อะไรลูก
เสร็จ
เสร็จแล้วเหรอ
โอเค ท่านการครับ Google วาดเสร็จแล้วครับ ใกล้เคียงที่ทั้งสามท่านตอบเลยครับ
อืม
และนี่คือภาพที่น้อง
บ้าจะใกล้เคียงขนาดนั้นเลยเหรอ
กรรมการใครตอบก่อนได้เป็นผู้ชนะนะครับ ภาพที่น้องวาดคือ ภาพนี้ครับ
คนละด้าน
อาหารว่าง
ดูน้องตาลอยนะครับในมุมผมเนี่ย
วาดอาหาร
Google คงกำลังงงว่าทำไมเอาฝั่งนี้ให้กรรมการดูใช่ไหมลูก เขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างใส่ซื่อนะครับซึ่งเราก็ยิ่งรู้สึกผิดเลยงั้นเดี๋ยวเปิดอีกฝั่งให้กรรมการดูนะลูก
ซื่อตรง
เออไปอีกฝั่งสิครับ
ภาพที่น้องวาดคือภาพนี้ครับ
พร้อม
อ๋อมันเป็นเหมือนหยดน้ำโนหยดน้ำ
อ๋อเปลือกหอย
นี่คือภาพ
ใช่ไหมใช่ไหมคะหยดน้ำไหมคะ
คือหยดน้ำครับ
อ๋อหยดน้ำนี่เอง
ท่านผู้การครับ เข้าสู่ภารกิจต่อไปครับเป็นโจทย์ใหญ่ของวันนี้ทีมงานครับขออุปกรณ์เพิ่มครับ โจทย์นี้เดี๋ยวเราจะมีกำหนดเวลาให้น้องวาดภายในเวลา2ชั่วโมงครับ
อืม
ท่านผู้การครับ นี่คือแบบที่น้องต้องวาดครับ
ไข่ดาวเหรอคะ
อะไรนะฮะ
นี่คือไข่ดาว Google ลูก
โอ้โห
เดี๋ยว Google ต้องวาดภาพ
ของจริงป่าวะ
เออ
จริงสิ
ให้เหมือนไข่ดาวจะให้เวลา Google 2 ชั่วโมง แล้วต้องวาดให้กรรมการรู้สึกว่านี่คือไข่ดาวผู้ชมรู้สึกว่านี่คือไข่ดาวและมีเรื่องหนึ่งสำคัญมากที่ Google ต้องสัญญากับรายการคือเวลาวาด2ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะหิว ห้ามกินโจทย์ของรายการ โอเคไหมโอเคเวลา2ชั่วโมงนะลูก
ครับ
ไหวไหม สู้ไหม สู้นะครับอ่ะเชิญหยิบอุปกรณ์ออกไปได้เลยลูกไปเป็นแบบในการวาดครับเชิญครับ
อ้าวทำไมต้องเตรียมตัวอะไรฮะ
พี่2ชั่วโมงฮะเดี๋ยวไปวาดในห้องที่เราจัดเตรียมไว้
2 ชั่วโมง
อ๋อเหรอ
ให้ Google ครับเดี๋ยวจะมีห้องที่จัดเตรียมไว้ให้ Google วาด2ชั่วโมงนะลูกแล้วเดี๋ยวกลับมาอวดเราว่าวาดเป็นอย่างไรนะลูกนะเชิญครับ
นึกว่าจะวาดตรงนี้เลย
อย่าแอบทานนะ
อ๋อพี่ซุปแล้วสีที่ใช้ก็เป็นสีไม้
เดี๋ยวเราให้เขาวาดเต็มที่เลยครับสีไม้ครับ
อ๋อเอาสีไม้หมดเลย
ผมกลัวเหลือเกิน
ครับ
ทำไมคะ
ผมกลัวเหลือเกินหลังจาก2 ชั่วโมงแล้วเขาก็เดินถือถาดมา
ว่า
แล้วเขาก็เอาอันเนี้ย
ครับ
เสร็จแล้ว เหมือนเป๊ะเลย
แล้วเราแยกไม่ออก
เราแยกไม่ออกเขาจะทำอย่างนั้นไหม
ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือห้องที่ทีมงานได้เตรียมเอาไว้ให้กับน้อง Google ได้แสดงฝีมือในการวาดภาพ มาดูกันว่าภายในเวลา 2 ชั่วโมง น้อง Google จะรังสรรค์ผลงานได้ออกมาใกล้เคียงกับของจริงขนาดไหน
โอ้โหเอากำไรแบบ
ท่านกรรมการครับ ทีมงานส่งสัญญาณว่า Google วาดเสร็จแล้ว
อ๋อ
2 ชั่วโมง
โอ้โห
เรียบร้อย พร้อมเลยนะครับ พวกเราครับปรบมือต้อนรับน้อง Google ครับ
โอ้โหมาแล้ว
มาแล้ว
เขาจะมีเชิงนะเดี๋ยวไม่เปิดมาเลยนะ
อันนี้ภาพวาด Google ใช่ไหมลูก โอ้ยน้ำการ
เป็นไง
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวให้พลิกให้กรรมการดูนะลูก รอสัญญาณจากพี่ซุปนะเตรียมตัวนะครับ1 2เปิดภาพเลยครับ
ว้าว อุ้ย
เดี๋ยวเขย่าได้ไหมกลัวว่าเขาจะเอาของเดิมมาแปะ
เหมือนเป๊ะ
ผู้หอยเขาคิดว่าเอาไข่ดาวจริงมาแปะลูกลองเขย่าด้วยลูกเขย่าเขย่าเขย่า
เขย่าสิเขย่า
โอ้
เฮ้ยมันมีหล่นนะ
โอ้โห
ติดกาวแน่นป่ะ
ติดมาดีติดมาดี
นี่ภาพวาดจริงขออนุญาตนะลูกขออนุญาตนี่รูปนี่โชว์เลยรูปโชว์เลย
นี่
เชื่อแล้ว
นี่
เหมือนมากอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเลยอะ
โอ้โห
รอยกรอบรอยอะไร
ลูก
อุ้ย
นะ
นี่เห็นแล้วได้กลิ่นเลยอะลูก
โดนตรงไข่แดงอ่ะมันมี
ไข่แดงมีรอยบุ๋มลงไป
ใช่ ตรงไข่แดงอ่ะ
ท่านผู้การครับคือผมเข้าใจดีว่าทั้ง3ท่านเห็นด้วยสายตาตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเราอาจจะมีลักษณะลำเอียงเอาใจช่วย
ค่ะ
จ้ะ
ซึ่งอาจจะไม่ตรงไปตรงมา
อืม ค่ะ
กูเกิลลูกกรรมการชม ทั้ง3ท่านชอบว่าเหมือนเพียงแต่ว่ารายการอยากจะทดสอบโดยใช้ผู้เชี่ยวชาญซึ่งชำนาญการเนี่ยมาดูว่าตรงนี้ถือว่าเหมือนขนาดไหนโดยที่ไม่ได้รบกวนกรรมการ3ท่าน Google รอสักครู่นะลูกทีมงานครับมาครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบว่าเหมือนขนาดไหนครับ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อเทียบเหรอ
เขินเขิน
<laughs> โอ้
ท่านกรรมการครับ
วางในบนกระดาษเดียวกันเลยอ่ะ
โอ้โห
ท่านกรรมการเนี่ยมองได้ตรงเนี้ยมองด้วยสายตาเราอาจจะมีความเอาใจช่วยน้องอยู่
ครับ
เราติดต่อไปทางต่างประเทศเขาก็บอกว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งชื่อ
โอ้
เอาเหรอ
อ่ะ
ว่าคุณแมรี่
คุณแมรี่
เดินทางมาที่สตูดิโอของซูเปอร์เทนเพื่อมาตรวจสอบว่า
โอ้
ภาพวาดภาพนี้เหมือนขนาดไหน
ปู่ซะจนไม่อยาก
อิน
เดี๋ยวจะเชิญคุณแมรี่มาเราพอสื่อสารภาษาได้ไหมลูก
เชื่อ
พอสื่อสารได้ไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยงั้นเดี๋ยวอาจจะต้องรบกวนให้น้องเป็นล่ามให้
โอเคค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
คุณแมรี่นะ
แมรี่ครับทุกคนครับปรบมือต้อนรับคุณแมรี่ครับ
ตื่นเต้นอ่ะใครอ่ะเขาบินมาเลยเหรอ
แมรี่
อินเตอร์อินเตอร์
เดินทางมาเลยครับ
เดี๋ยวนี้ระดับนี้แล้วโอ้
เอ้ย
ย
ไหนอ่ะ
หมา
หมาสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่วันชัยครับ
สวัสดีครับพี่วันชัย
สวัสดีค่ะ
พี่วันชัยครับนี่คือคุณแมรี่
ใช่ครับ
คุณแมรี่เนี่ย
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแมรี่
สวัสดีครับ
คุณมารีดูยังไม่ไว้
เขาน่าจะ
นั่งก่อน
วางใจ
เป็นกรรมการที่ตรงไปตรงมา คืออย่างนี้ครับ สุนัขเนี่ย เขาค่อนข้างจะชำนาญในเรื่องของการมองอาหาร สุนัขเนี่ยเขาปกติแมรี่กินไข่ดาวไหมพี่
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง แมรี่กินทุกอย่างดังนั้นเนี่ยถ้าแมรี่มีลังเล มีเดินไปหาภาพของ Google สักนิด ถือว่าโอเค
ถ้าเหลียวนิดเดียวก็โอเค
ใช่
เขาทำอะไรได้บ้างครับคุณแมรี่เนี่ย
ก็ อ่ะสวัสดีสวัสดีกรรมการก่อนลูกสวัสดีครับเร็วมานั่งสวัสดี
อ๋อ
เก่งมาก
สวัสดี
นี
อ๋อคือสั่งนี้แล้วเห่าเลย
่
ครับ
อ๋อ
<laughs>
ขอมือได้ไหมครับขอมือได้ไหม
มามือ
โอ้โห
นี่ฝึกมาเลยนะครับ
รู้เรื่อง
ตีลังกาได้ไหมฮะตีลังกา
ขอเป็นผมตีแทน
โอ
ขอโท้ษฮะขอโทษ
นี่
ครับ
เห็นไหม
หมุนหมุน
โอ้มีคนตีลังกาโชว์
เห็นไหม เขาหมุนโชว์หมุนโชว์เมื่อกี้ทำอะไรลูกกูก็ตามนี้
หมุนโชว์
นี่
อย่างนี้แหละ
แสดงว่านี่เราเป็นคนรักสุนัขเราจะให้เจรจากับเขาก่อนลองไปคุยกับแมรี่หน่อยครับเชิญครับ
บอกเลยครับ
เอ๊ะ
ลูบหัวได้เลยครับ
ลูบได้ลูบหัวเบาๆ บอกเลยครับ
ขอความเห็นใจดมก่อน
คุณแมรี่ไปดูจานไข่ดาวผมหน่อยครับ
แฮร์รี่ไปดูจังไข่ดาวของไหนคะ
อ๋อเขาพิสูจน์
เขาคุยกันแล้วครับเจรจาแล้วเจรจากันแล้ว
โอเค
โอเค
พี่วันชัยครับผมรบกวนพี่พาน้องมาอยู่ตรงกลาง
ครับ เอาตรงกลางเลย
ดูว่าเขาลังเลไหม
เอ๊ะ ติ๊ดติ๊ด
เขามองซ้ายครับ แล้วเขาก็มองขวาครับ พี่ครับพี่ลองปลดตรงเชือกได้ไหมครับ
ถ้ากันไปยืนขวา
คือมองพ่อว้าวอน
เชิญลูก
เอาละครับเอาละครับซ้ายหรือขวาครับถ้าขวามือแมรี่นี่เฮนะครับแมรี่มีงงๆครับ
เหลือเกิน
เออคงสับสนนะเนาะ
คุณแมรี่ครับ
กินเลยลูก
เชิญเลยครับไปซ้ายหรือขวาครับ
แม่รีบกินไข่ดาว
เขานึกว่าให้ยืนดูก่อนนะครับ
อ๋อให้ยืนดูก่อนงั้นพี่บอกได้เลยครับบอกเขาได้เลยครับ
อ่ะมาครับ มา ไปคราวนี้
ตัวตันมากเลยลูก
ไปทานได้เลยลูก มาครับ
เขาจะลักษณะ
ไปทาน
เตี้ยๆแบบนี้
ค่ะ
ปึ๊บเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาชอบอันนี้ว่ะ
เดี๋ยวนะ
ลูก
เดี๋ยวนะ
สัญชาตญาณหนูอะลูก
เขาจะไม่ดมเลยเหรอลูก
คุณแมรี่ครับ
พลาดแล้วฮะ
คุณแมรี่
เปลี่ยนแล้ว
หลุดฟังก่อนลูกทานได้
อันนี้
มี
ทานได้
ซึ่งมีอันนี้มัน
อันนี้ด้วยนะลูก
เอาไหม
มีกลิ่นคาวไข่นะ
เอาไหมเอาไหมมา ทานได้
แต่อันนี้เขาเลียนะแต่นี่เขาเลียอันนี้เขาเลียอันนี้เขาเลียอันนี้เขาเลียแต่อันนี้เขางง
เออมีเลียมีเลีย เออ เออ
ท่านผู้การครับงั้นก็มีความชัดเจนระดับหนึ่งว่า
ครับ
เออ
ไข่ดาวฟองเนี่ยพอจะหลอกล่อคุณแมรี่ได้ภารกิจนี้ผ่าน
เยี่ยม
ผมว่าอย่างนี้ด้วยนะครับคือมันอาจจะมีเรื่องความบังเอิญผสมด้วย
ค่ะ
พี่วันชัยสรุปเหตุการณ์นี้ว่าไงครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่า การที่เขาใช้สายตามองในระยะไกลเนี่ย มันดูไม่แตกต่างนะครับคราวนี้สุนัขเนี่ยถ้าสมมติว่าจมูกเข้าไปจ่อเนี่ย แน่นอนครับเขาก็จะรู้ว่าอันไหนคือกลิ่น
ใช่ใช่เพราะจริงๆผมว่าสุนัขตรงนี้เขาประสาทสัมผัสเขามากกว่าพวกเราอีก
ใช่ครับ
แต่ถ้าจากวาดภาพตรงนี้ต้องถามผู้เชี่ยวชาญครับแมรี่ครับในความคิดของคุณเนี่ยสองภาพนี้
มาถึงจุดนี้แล้ว
มันใกล้เคียงกันไหมถ้าใกล้เคียงกันผมยื่นมือไปคุณยื่นเท้าให้ผมนะครับ คุณแมรี่ครับ แมรี่ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวจะหาว่าเตรียมกันอีกข้างหนึ่งด้วยครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ยกมาค่ะซ้อมมาข้างเดียว
เขาอาจจะเจ็บข้อ
เขาถนัดขวาถนัดขวา
จะคิดว่าเตรียมกันผมขออีกทีครับขออีกฝั่งครับปั๊บ ปั๊บ
ถนัดขวาเหรอ
นี่
ซ้ายซ้าย
ผมครับพี่หอยครับ
ขาหลัง
ขาหลัง พี่นี่ทำให้ผมลำบากคุณแมรี่ครับผมว่าคุณไม่เคยฝึกมาแน่เลย
อย่าครับเพราะว่าถ้าให้ยกขาหลังเดี๋ยวจะมีอย่างอื่นไหลตามมาด้วย
ไม่เป็นไร
ผมเห็นด้วย
โอเค
ผมเห็นด้วยถ้าอย่างนั้นไม่ต้องยกแล้วครับขอบคุณมากๆครับพี่วันชัยครับขอบคุณคุณแมรี่นะครับขอบคุณคุณแมรี่ครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ๋อมันเป็นสัญลักษณ์
ครับ
สวัสดี
ของ
คุณแมรี่
ครับ
ทาง
ครับลาคณะกรรมการกับท่านผู้ชมด้วยครับ
เออ
เชียร์
สวัสดี
บ๊ายบาย
นี่
น่ารักจังเลยโอ้โห
โอเคครับ
ขอบคุณ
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 ครับพี่ชัยครับแม
ครับ
ครับสวัสดี
รี่ครับขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ โอ้เจ๋งว่ะน่ารักอ่ะ
ทีมงานครับเชิญครับ
อ๋อจะเป็นพันก็จะไซส์ประมาณนี้
เมื่อกี้ลุ้นไหมลูก
corgi เป็นพันธุ์ที่แบบ
เมื่อกี้ลุ้น ท่านผู้การครับเจ้าตัวลุ้น Google บอกว่าเขาลุ้น ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับ Google ทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับน้อง Google ครับ
ต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่เลยนะที่สนับสนุนให้ Google ได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างให้ได้หาตัวเองไปเริ่มจากเปียโนก่อนถูกไหมลูกแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ชอบเรามาเจอศิลปะแล้ววันนี้หนูก็ทำมันได้ดีมากคือทุกกิจกรรมที่เด็กได้ทำเนี่ยที่เป็นกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นดนตรีศิลปะมันส่งเสริมเด็กหมดเลยวันนี้เราจะเห็น Google ที่เป็นเด็กมีสมาธิมากๆนะแถมยังได้ฝึกความสร้างสรรค์อีกมันเป็นฐานที่ดีสำหรับอนาคตไม่ว่าจะทำอะไรในอนาคตต่อไปขอให้หนูสนุกกับการวาดรูปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะลูกนะขอบคุณที่มาวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับความฝันที่พา Google มา Super 10 ก็คือน้องอยากต่อยอดความสามารถด้านศิลปะครับอยากได้อุปกรณ์ก็คือดินสอสีครับทั้ง3ท่านครับ
ทั้งเก่งทั้งน่ารักแบบนี้เรา3คนให้ ผ่านแน่นอนครับ
ผ่านค่ะ
Google ครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความรักในการวาดภาพความรักในศิลปะความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนตนเองแล้วก็ความฝันของ Google ให้พี่ๆผลิตภัณฑ์เครื่องเขียน Faber-Castell ทราบแล้วพี่ๆเขาภูมิใจใน Google มากนะครับเขารู้แล้วว่า Google อยากได้อะไรและนี่คือสิ่งที่พี่ๆ Faber-Castell เตรียมให้ Google นะครับหันไปมองด้านนั้นลูก เดินหน้า49ลูก
ทางนั้นลูกทางนู้น
ทางนี้ลูกทางนี้พี่ซุปชี้ไม่ดีพี่ซุปชี้ไม่ดี
เขาไม่ผิดนะเขาเดิน เขาถูกเขา
เฮ้ยเขาจริงนะ
ทางนี้ครับทางนี้
เออจริง
คุณไม่ได้บอกว่าเดินทางนี้นะ
เอามือปิดตาไว้กับผมชี้ไม่ดี พี่พี่ทีมงานครับขอความฝันให้น้อง Google จากผลิตภัณฑ์เครื่องเขียน Faber-Castell ครับ Google รอแป๊บหนึ่งนะลูก ครบชุด Google ครับหันมามองได้แล้วลูก นี่ครับ
นี่
มาดูใกล้ๆลูกมีสีหลากหลายมากนะครับมอบให้น้อง Google จากพี่ๆผลิตภัณฑ์เครื่องเขียน Faber-Castell เพื่อไปต่อยอดความรักในวิชาศิลปะของ Google นะลูกแล้วก็มีทุนการศึกษาเพิ่มเติมให้ด้วยรวมวันนี้มอบให้ Google จากพี่ๆ Faber-Castell 20,000 บาทจาก Faber-Castell ครับ Google ครับณวันนี้เรามีความสุขกับศิลปะเราทำไปลูกค้นหาตัวเองพาตัวเองไปสู่กับจุดที่หลากหลายแล้วก็หาให้เจอว่าอะไรคือพื้นที่ที่เรามีความสุขนะลูกนะทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำขอบคุณมากที่มารายการ Super 10 ในวันนี้นะครับอัจฉริยะพันจิ๋วของเรานะครับน้อง Google ครับ Google ลูกเดินเข้าไปเลย โชคดีนะครับ
ดีนะ
Google
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
สวัสดีลูก
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ